สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานแล้วนะคะ ป้าไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปทานข้าวนะคะวันนี้มาทำ ทานข้าวกันค่ะวันนี้ก็จะมี ต้ม ดอกไม้จีนกับ โคนปีกไก่นะคะแล้วก็จะมี แกงคั่วฟัก หอยแมลงภู่ ผักวันนี้ก็จะมีผักต้มอย่างเดียวนะคะ แตงน้ำเต้าน้ำเต้าต้มนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะกินข้าวกันค่ะ วันนี้ ฝีมือกับข้าว ครัวดาบศักดิ์นะคะพี่ดาบเป็นคนทำดอกไม้จีนเนี่ยอร่อยค่ะของชอบค่ะ ไม่ได้ทานนานแล้ว เมื่อวานบอกว่าอยากทานวันนี้สามีก็ ทำให้ทานเลย มาค่ะ มาทานข้าวกันเลย อร่อยค่ะ อร่อยมาก เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ วันนี้ป้าก็ทานสายหน่อย หัวเก็บกวาดบ้านค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ น้ำเต้าต้ม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าขออนุญาตทานข้าวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ